ย่างไปเบิ่งเห็ดมันสิมีบ่
เห็ดอะไร
เห็ดปวกตาบ
อ๋อ ตรงนี้ที่เรามานั่งกัน
เนี่ย หน่อไม้มันก็มีอยู่ มันหังมีหน่อน้อยหน่อ บ่เอาดอก มันไม่พอต้มไง ถ้ามีหลายหน่อสิเอาไปต้มอยู่ มันนั่นวายแล้ว มันหมดฤดูที่มันออกหน่อแล้ว แต่เก่าเห็ดปวกมันเกิดนำจั่งซี้ พ่อเลยบ่มาตัดอันง่ายูคาออกนั่นนี่ อิหยังเนี่ย เนี่ย ฮอยคนหาจนมุ่นเบิดอีกเลย เพราะว่ามันบ่ทันคนดอกเก่ง เพราะว่าเขามาแต่เช้าๆ เขามาตอนเช้าน่ะ คันมาตอนเช้าน่ะ มันสิได้เปรียบ เพราะว่ามันสิเห็นเบิดซุอย่าง อันนี้มันค่ำแล้ว เนี่ย แต่เก่าเห็ดมันก็เกิดอย่างนี้แหละ เห็ดปวก แต่เก่ามันก็เกิดนำสายจั่งซี้เนี่ย มันสิเกิดเป็นพุยุพิยิอยู่นำหมู่นี่เด้ เนี่ยโพนปวกเนี่ย
อ๋อ ก็เลยเรียกเห็ด
เออ โพนปวกแล้วมันจะเกิดตามโพนปวกอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวนี้บ่มีดอก แม่มาบ่ ศพมันจักเทื่อ เฮาไปเบิ่งองุ่นบ่
เขามีไหมล่ะ
มี
ก็ไป
มันกำลังดก
จริงเหรอ
เออ
ไม่รู้มันออกยังไงเว้ย
เอ้า
ช่วงไหนมัน
มันออกช่วงนี้ล่ะ
พาไปดูสวนองุ่น อุ้ย น้ำเต็มนี่เลย
สวนองุ่นนี่เขาอันนั้นออกอีกนะ เขาขยายออกอีก เพราะว่าเขาปลูกได้ผลไง
เพิ่มปริมาณ เพิ่มอันนี้ไปขยายไปอีก
เขาอยู่นาบ่บุ บ่ฮู้
นี่บรรยากาศ
มันก็ไม่ไกล มันอยู่ติดกัน
เขาทำอะไรนะแม่เนี่ย
ใช่
นั่นน่ะ คันดินอะไรอะ
เขาขุดสาไว้ถ้าเป็นที่พักน้ำ รถ
อ๋อ เป็น
รถสิ่งของ เออ เขาอยู่นาบ่วะ นี่แม่นเขาไปขายของแล้ว พวกนี้เขา
เขาปิดบ้าน
เขาอยู่บ่วะ มันหันรถมันมาอยู่เด้ มีคนอยู่ไหมเนี่ย เตียง เตียง บ่มีคนอยู่เขาก็เข้าไปได้ เอาสิเป็นหยัง มาเลย
เป็นอะ
ซ้ำนาเจ้าของจ้ะ
เป็นอะ
ไม่มีคนอยู่แล้วก็มาได้ นี่เขาขยายออกไงเก่ง
อ๋อ ปกติตรงนี้ยังไม่มีเนาะ
เออ นี่เขาขยายออก เขาอยู่ไสวะ แล้วเบิ่งหมากโมเขาตั้งคุลุกิลี
อุ้ย
เขา แตงโม มันเป็น เขามันดุ เขาทำทุกอย่าง
แตงโม
แตงโมเขาก็ได้ผล เห็นไหม องุ่นเนี่ยเขาปลูก เขาก็ปลูกหว่างเดือน 6 ได้นี่ เนี่ย
เพิ่งปลูกมิถุนานี่เอง
แม่นนี่ นี่ เขาเพิ่งปลูกเดือน 6 เนี่ยต้นองุ่น
อย่างนี้นะครับ ต้นองุ่น เออ ไหนที่ว่ามันดก
ก็อันเก่าพุ่นดิ อันนี้เขาเพิ่งปลูก อันนี้เขาเพิ่งปลูก
โรงเรือนนะ อ๋อ อันนี้ก็จะ
นี่ไงเข้ามาเลย ส่ำของเจ้าของน่ะ นี่ไงเก่ง มันเป็นแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหม
อ๋อ นี่ไง อ๋อ
เออ
เขียวทุกคนเห็นไหม
น่ะ มันเป็น
นี่ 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 โอ้โห อ๋อ แล้วคราวนี้ถ้ามันสุกก็จะเป็นสีนู้นสีนี้เนาะ
เออ อันนี้มันยังไม่สุก
เต็มเลยทุกคนดู ทุกคนสังเกตดีๆนะ มันจะเขียวไปเหมือนกับใบที่มันเยอะมากเลยนะนี่
มันเยอะ มันเยอะกว่าปีกายนี้
นี่ เต็มเลย เพราะว่ามันเขียวเหมือนกันเนี่ย อู้ ด้านดกๆ
นั่นไง เขาก็ขยายออกไปตรงนั้น เดี๋ยวเขาก็สิปูเป็นผืนเดียวกันไง เขาสิปูเป็นผืนเดียวกัน เวลานั้นเขาก็สิลอกอีตัวนั้นออก
อันนี้อะไรนะนี่ ที่ว่าอะไร เล็บอะไรนะ
แม่มด
เล็บแม่มด
นิ้วแม่มด
ก็จะเป็นพันๆ กัน อ๋อ ดก เออ ดกอีหลีว่ะ
ดก อันนี้มันยังบ่ทันได้ตึงเด้นี่ ถ้ามันตึงมันสิ พวกหมากแตงโมเขาก็มีคุลูคิรีอยู่ ว่ะ คุลูคิรีอยู่
ในบักถั่วดิน บักแตงโมสิ
หมากถั่วดินเขาอยู่ไสวะ พุ่น ที่แม่นวิทยุเขาอ้อมๆ สงสัยเขากู้บักถั่วดินดิ
บ้าติ อีหลีติ
ป้าเฮาย่างไปเบิ่งป้า
ต้นถั่วดินที่เขาใส่ตำส้มอะนะ
เออ อันนี้คือองุ่นเขาเป็น สงสัยเขาอยู่พุ่นล่ะ สมมุตินี่เขาดูตัว แล้วเบิ่งหมากแตงโมเขาได้ปลาลาตะดาหามาเลย
แม่ ทำไมเขาต้องเอามาลองลูกแตงโม
เขาย่านดินมันโอบ เวลาดิน ขี้ดินมันโอบน่ะ มันสิเป็นสีอื่น มันจะเน่าไง
อ๋อ เขาเลยเอาลูกมันขึ้นมา
เออ
อุ้ย แตงโมเต็มเลย
มันถืกดินมันสิเน่า
แม่ปลูกแตงโมด้วยได้ไหม
ได้เบิดล่ะ
พ่อปลูก
เขาอยู่ไสวะ เสียงวิทยุเขาอ้อมๆ อยู่
ไม่ได้ยิน
เขาอยู่ในหั่นล่ะ เขาเฮ็ดอีหยังบุ มันมีตั้งแต่ของขายเขา เขาทำของ เห็นบ่ องุ่น เลิศบ่
ยอด ปกติมีแค่โรงเรือนนี้เนาะ ดูขยายมาอีกดูดิ
เขาขยาย
โอ้ดูอ๋อนี่ไงบ่อน้ำเขา บ่อน้ำ
ที่พักน้ำ
บรรยากาศ ร่มรื่นมาก
เดี๋ยวพอแล้วก็สิมาอยู่นาแบบนี้นะเพราะว่า อันเซาละเลแล้ว
แม่ถ้าแต่ว่ามันมีร่มมีอะไรแบบเนี้ยตำส้มขายตรงนี้ได้เลยนะ
เออ
ถ้ามีไฟมีอะไรเงี้ยเนาะ
คน FC เขาก็สิออกมาคือเก่าเด้เนาะ
เออออกมานี่ยิ่งได้บรรยากาศ
แต่เวลาเวลาหน้าฝนเขาจะออกมาบ่ มันมายากนะ
เออหน้าฝนเนอะ หน้าฝนเจ้าของก็ปิดไปฟินแลนด์อยู่แล้วแม่
เออ
เปิดบ้านเปิดเงืดไหล
บ่เพิ่นดอกมีหยังก็กินนำกัน
เออ
น้องสาว น้องสาวถึงอายเขากับเอิ้นผัวเขาก็ไปเป็นลูกน้องแม่เนาะ ก็ไปฟินแลนด์ด้วยกันนี่แหละก็มาด้วยกันนี่แหละ
พวกนี้เข้าไปเหรอ
มาพร้อมกัน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตปลูกเด้อันเก่ง
องุ่น
อยู่บ้านไม่ใช่เอออยู่บ้านนาเกียรตินาหนองทุมเขาก็ปลูก
อ๋อมีนะ
เยอะแยะ
ตอนแรกมีแค่นี้ที่นี่เนาะ
เออเพราะว่านาเกียรตินาหนองทมเขาก็ปลูกบ้าน แบบ ฟาร์มเขาเอามาลงให้
อ๋อ
เขามีโควต้าไงเขามาลงให้เขาอีหยังอีหยังสิล่ะเขาก็ตกลงเงื่อนไขกันเนาะ แต่เขาเอามาเขามาทำให้ไง
อืมอืม
เขาเป็นขี้ดินเขาเป็นผู้รักษาจังซี่แม่ แต่แม่ถ้าแม่เฮ็ดแม่บ่เฮ็ดแบบนั้นต้องทำเป็นตัวของตัวเอง
ทำเลย
เฮ็ดอยู่
เดี๋ยวนักวิชาการเกษตรจะมาช่วย
วัดแต่ละเมตรก็เอาค่ะ กว่าสิได้แต่ละอย่างว่าติ ไปเบิ่งป่าป่ะ
อยู่ไหนอีกตรงไหนอีก
หาเทียนป่ามันลงอันตรง
อุ๊ยมีทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ชีวิตบ้านนอกสิล่ะ
ปลา
ชีวิตบ้านนอกก็เป็นจังซี่ล่ะแล้วมีทุกอย่างเวลาละน้ำออกจากเขาแห้งแต่สะอ่อนหลายทั้งกุ้งทั้งปลาเต้นดงๆอยู่ นี่ไงหน่อไม้มันก็หมดเวลาออกแล้วมันก็บ่ออก มีไหมเนี่ย
อ๋อน้ำมันล้นก็ให้มันลงสระแบบนี้
เออ มีบ่เนี่ย มีปลาซิวน้อยบ่ล่ะ <laughs> ตรงขาดก็เอามาใส่เนาะพะยายสมก็ได้พะยายคำก็ได้ ตรงขาด
มันเลยหลุดเหรอ
อืมขาดล้ม
ครับ อันนี้คือนานะแล้วก็น้ำก็จะล้นอย่างนี้นี่เข้าสระพอดีแล้วปลาก็จะดักปลาอย่างนี้ มันน่าจะมีตัวใหญ่ๆ เนาะ
มันมีอยู่ ตัวใหญ่มันก็อยู่ในกลางหนองพุ้นเด้ อุ๊ย มาได้บ่นี่เก่ง เก่งมาได้ไหมเนี่ย
หกหลาย
หกแล้ว พอแล้วคือบ่ตัดหม่องนี้วะ แล้วตัดออกแต่แต้นคันแท สระนี้ทำไมไม่มาตัดเนาะนี่เนาะ สิบอกแล้วมาตัดอยู่ ตัดออกให้มันแปนตัวพ่อใหญ่เอ้ย ก็สิวางซั่น แต่เก่าเห็ดปวกเกิดอยู่จังซี่แหละ แต่ไม่มีหรอก คันยามเฮามาบ่มีดอก แล้วเบิ่งน้ำขามัน น้ำท่วมมันตลอดเลย มันก็เลยฟื้นบ่ได้ ที่เรามาดำไงเก่ง พอเฮาดำปั๊บน้ำสิมาท่วมทันทีเลย พ่อยังมาสูบออกเด้ สูบแล้วกะ สูบออกแล้วมันก็มาท่วมอีก เนี่ย แต่มันสิฮวงใหญ่เด้เนี่ย ข้าวแบบนี้มันจะรวงใหญ่นี่ ข้าวห่างๆ มันจะรวงใหญ่
มันไม่เบียดกัน
ถ้าข้าวถี่มันสิฮวงน้อย ถ้าข้าวห่างๆ สิมันจะรวงใหญ่มากเลย
อันไหนดีกว่ากัน
ดำถี่เอาฟาง ดำห่างเอาฮวง เนี่ย มันก็มีคำของมันอยู่นะ จะเลือกเอาอะไรอ่ะ
ดำถี่เอาฟาง
ข้าวถี่ได้ฟาง ข้าวห่างได้รวง ภาษาอีสานเนาะ ข้าวถี่ได้ฟาง ได้เฟียง ข้าวถี่ได้ฟาง ข้าวถี่ได้ฟาง ข้าวห่างได้ฮวง รวงมันจะใหญ่นะ แล้วแต่คนจะเลือก แต่บางคนก็ว่าข้าวถี่มันดี เพราะว่ามันบ่มีที่ว่าง มันได้ทุกเนื้อที่ แต่ข้าวห่างนี่มันต้องมีระหว่าง ระหว่าง ระหว่างสิ ก็เลือกเอา ได้ฮวงใหญ่ ข้าวมันสิสมบูรณ์กว่า ถ้าข้าวห่าง เอ้ย ถ้าข้าวถี่เนี่ย มันจะไม่สมบูรณ์ เม็ดมันสิน้อยๆ เพราะมันหนีบกัน เนี่ย จะเลือกเอาอะไรอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้คนมักหว่าน หว่านคือว่า เลือกเอาพื้นที่ พื้นที่แน่นๆ เอาฮวงหลายดีกว่าเอาฮวงน้อย ฮวงน้อย แต่ว่ามันหนักฮวง คือมันดกเขาเอิ้น มันมีเรียกหลายอย่างน่ะ มันก็เลือกได้อะ ถ้าผู้ใดมักห่างๆ เอาฮวงใหญ่ๆ อุดตูนอิเตน มันสิโกงลงสิเด้ กะดำห่างๆ ลำเฟียงมันก็สิลำใหญ่ ถ้าเฮาหว่านถี่ๆ เฮาดำถี่ๆ ลำเฟียงมันก็สิฝอยๆ น้อยๆ รวงมันก็จะเล็กๆ ทีนี้
ก็แล้วแต่ แม่ก็มีทั้งถี่ทั้งห่าง
แม่นค่ะ แม่น มีสองอย่างก็ให้เลือกค่ะ มันมีคำเฉพาะอันให้นะ อ้าว หน่อไม้ก็ยังอยู่ สับปะรด ไม่เอาหรอก หน่อย เราจะไปไหนต่อเนี่ย เฮากลับบ้านบ่
เออ
ไปนี่ไม่ได้
อ้าว
มันหก มานี่ ออกไปทางเก่า นี่แหละ นาแม่ก็จังซี่แหละ มันมีความสุขนะเก่ง ไปไสก็คึดฮอดมันเนาะ เพราะเราทำไว้ เฮากะหวังผลเนาะ เขาเรียกว่าหว่านพืชหวังผลนะคะ ทำอะไรก็ต้องหวังผลนะคะ
สุดยอด
ชีวิตเด็กท้องนา พวกฮอยคนมา ฮอยคนมานั่นจนแปนได้เก่งน่ะ เห็นบ่ คนมาเอาเห็ดนะเนี่ย ยามมื้อเช้าน่ะ ยามมื้อเช้าถ้าไผตื่นก่อนน่ะ มันสิเห็นเห็ดหลายกว่า แต่นี่คือเขาเอาไปแล้วนะ คือเขาเอาไปแล้ว มันก็ไม่เห็นอะไรนี่ เห็นแต่ฮอยเขาน่ะแปนเบิดเลย แปนเบิดเลยเนี่ย ฮะ
ไฟจ่อแท้
เอา มันสายสั่น เออ มันสายสั่น มันเลยจ่อ <laughs> นี่เก่งมันก็ยังเหลืออยู่เนี่ย บ่เอาดอก มันหน่อยเนาะ
หน่อไม้อะ
เออ มันเบิดฤดูของมันแล้ว โอ้ย เย็นดีบ่เก่ง
เย็นกว่า แล้วก็ไปพักอยู่เถียงนา
เออ
ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร นี่ก็คือผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรง
มันยังไม่มีผลผลิต
เอ้า เออ ยังไม่ออก
ถ้าผลผลิตคือตอนมาตากข้าวแล้วตอนเอาขึ้นเล้ามันม่วนเด้
อ๋อ ต้องเกี่ยวอะไรเสร็จก่อน
แม่น เกี่ยวเสร็จแล้ว ปีนี้พ่อสงสัยลาวสิตากอยู่นา แล้วบอกเพิ่นมาไถ ไถตรงนั้นแล้ว ไว้ถ้าตากข้าวไงกิ่ง
ไหน
มันต้องมีลานตากข้าว เพิ่นบ่ทันออกมา
อ๋อ
เพราะข้าวมันยังบ่ทันได้ออกเต็มไง
ป้า ปกติเขาตากกันที่ถนน
แม่ว่า แม่คิดว่าท่านนั้น เอ้ย บ่เว้าดอก ก็ว่าสิเอามาทำลานตากข้าวโดยเฉพาะ
อ๋อ ตากในวัดไง
ก็มันตากปีละเทื่อ มันก็ต้องได้แล่นหาตากหม่องมันที่แห้งๆ ถ้าฝนมา เก่ง มันล่มหลายเด้เก่ง ข้าวมันล่มเบิดเนี่ย มันสิได้บ่นี่
ไม่รู้แล้ว
พวกไปคนละทีปละแดนอยู่สิล่ะ เบิ่ง ลมมันพัดดิ เวลานั้น ยามนั้นมันก็พัดมาทางนี้ มันก็ตีมาทางนี้ มึงรู้ไหม มันลมอวยมันก็ตีไปทางนี้ มันก็กลับกันไง เห็นบ่น่ะ
แสดงว่าลมมันแรง
เออ เห็นบ่ มันตีลังกาไปคนละทีปละแดนน่ะ มันไม่ได้ล้มไปทางเดียวกันน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ มันล้มบักคักเลยข้าวน่ะ แต่ว่าถ้าเอาคนเกี่ยวนี่มันก็ยากอยู่
ทำไมอ่ะ
คนก็ต้องแล่นไปหั่นแล้วก็จึงเกี่ยว แล่นมานี่แล้วก็จึงเกี่ยว ถ้าเอารถเกี่ยวนะเขาเกี่ยวไปได้หมด แต่มันสำบายว่ารถเกี่ยวมันเกี่ยววันเดียวก็เสร็จ ถ้า
ทุกอันเลยเหรอ ทุก
แม่น เขตนี่เขาเอารถเกี่ยวเบิด อ๋อ เพราะว่าถ้าเอาคนเกี่ยวเนี่ย เป็น 10 มื้อ แล้วก็เราเปลืองค่าใช้จ่ายด้วย
ค่าจ้างเนาะ
เออ ค่าจ้าง
เพราะค่ารถก็วันเดียวจบ
เออ ค่าจ้าง ค่าอยู่ ค่ากิน แฮงเบิดหลาย ถ้าเฮาเอารถเกี่ยวนี่ คือจบในวันเดียว
แค่ค่าน้ำมัน ค่าอะไร
เออ โอเคแล้ว เอามาแล้วกันนะ มาในตัวนะฮะ เก่ง นี่ไง นี่ไง
อะไร
นี่ไง ที่แม่ชอบอ่ะ ที่พ่อแล้วตัดก็แม่ถิ่มเบิด ฮือเด็ดรถเถาะ เนี่ย มาเจอพอดี
ทำไม
รู้ไหม
ไม่รู้
ที่แม่บอกว่าดอกมันเหมือนลายไทย ดูชัดๆ นะคะ คือบ่ เหมือนลายไทยไหม มันสวยไหม เห็นบ่ ย่างมาพ้อพอดี แม่ปลูกเป็นแปลงไว้ พ้อแล้วมาตัดถิ่มเบิด
มันเป็นดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ ที่แม่ว่าดอกด้ามขวานไง
อันนี้ใช่ไหม
แม่น บางคนเขาเอิ้นทันสมัยเขาเอิ้นดอกสะบังงา แต่ว่าการว่าสะบังงาแม่ก็บ่เข้าใจดอก แต่ว่าด้ามขวานน่ะ มันเหมือนขวานจริงๆ นะ เอาแม่สิเด็ดให้เบิ่งเด้อ ดอกด้ามขวาน คนอื่นเขาก็เอิ้นด้ามขวาน เห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือหงอน หงอนขวานไง
อ๋อ ที่
เออ มันมีหงอนนะขวานน่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นหมากของมัน หมากขวานไง หมากขวานมันก็ต้องใหญ่กว่าหงอนมัน
เออ
เออ นี่ไงด้ามมันน่ะ
เออ เออ แม่
นี่ไง
เออ เออ
ดอกด้ามขวานนะ
นะแม่
บ้านเฮา เขตบ้านเฮาเขาเอิ้นดอกด้ามขวานเบิด แต่สะบังงาสะบังงือแม่ไม่รู้หรอก
ไอ้ที่มันมีสีเหลืองมันสวย นี่ นี่ นี่
มันยังไม่แก่
แต่ถ้าแก่จะเป็นแดง แดง
เนี่ย ส้ม แม่อธิบายได้เลยว่า ก็สิเอิ้นดอกด้ามขวานเนี่ย เนี่ยอธิบายได้เลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่ด้ามมันเนี่ย นี่ด้ามมัน
เออ ด้ามมัน
อันนี้หงอนมันไง นี่หงอนมันไง
จ้ะ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร อันหมากมัน หมากขวาน นะ ด้ามขวานนะ แต่ว่าคนเอิ้นด้ามขวานก็หลายคนอยู่เด้ เก่ง เพราะว่าแม่เคยลงเลยว่า ดอกด้ามขวานแม่ เขาก็ว่าสะบังงา อันนั้นมันเป็นภาษาทันสมัยเขา แต่ว่าแม่ไม่รู้หรอก สะบังงาคืออะไร แต่ว่าบ้านเฮาบ้านนอกเฮาเอิ้นดอกด้ามขวาน
ดูสิ อันนี้สวยอ่ะแม่
ดอกด้ามขวานนะคะ มาพ้อพอดี ตะกี้มันเป็นป่าเด้ ตะกี้มันเป็นป่าหมดเลย อันนี้ดอกไม้ป่าที่สวยที่สุดนะคะ มันเป็นลายไทยนะคะ
เออ ลายไทย
น่ะ มันเป็นลายไทยนะคะ มัน
เอาไว้ทำอะไรล่ะ
เอ้า ก็เอาไว้เบิ่งเล่นสิล่ะ เอาไว้ถ้าท้วงให้คนท้วงซื่อๆ นี่ล่ะ ใครว่ามันเกิดธรรมชาติเก่ง มันความสวยของธรรมชาตินะเก่ง
อ๋อ
เนี่ย แต่ธรรมชาติมันก็มีความสวยนะ
เออ อะไรที่เป็นธรรมชาติเนาะ อะไรที่จริงใจใช่ไหม
มันสวย เห็นบ่ มันสวยนะ เห็นบ่
เออ เออ
มันเป็นดอกลายไทยนะคะ
ดอกลายไทยไปอีกอ่ะ
ย่างไปเบิ่งอันเห็ดก่อน เห็ดมันเกิดได้ทุกหม่อง บางทีมันก็เกิดจั่งซี้ เห็นบ่ หม่องพ่อกับแม่มาสักหลุมเอานี่มันก็งาม
อันนี้เป็นกอๆ เลยอ่ะ
เออ ก็นั่นล่ะ คันข้าวดำมันก็เป็นจังซี่ล่ะ ถ้าข้าวหว่านมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เก่า โอ้ มันก็แห้งเนาะ ก็สิให้มันเกิดก็ได้ แต่เก่าน่ะเห็ดปวกสาบมันจะเกิดตรงนี้ แต่ว่ามันแห้ง มันแห้งเกินแล้วนี่ เพราะฝนไม่ตกนานแล้ว มันสิบ่เกิด ไปไสก็ผิดหวังเบิดเนาะ
เออ จะมาหาเห็ดพกถุงมาก็ไม่ได้กิน เห็ดหลายพกถุงไป
โอ้ย มดแดงกัดจ้า นี่ไงมันกัดน่ะ มึงกัดกูมึงก็ต้องตาย อุ๊ย ตายไม่ได้ติ บ่ตายก็บ่ได้เนาะ มีข้าว มีข้าวทุกไฮ่ค่ะ เลิศหลายปีนี้ แต่ปีกายนี่หม่องนี้บ่ได้เด้ มันแล้ง แต่ปีนี้แล้งก็บ่มีปัญหา เพราะว่าพ่อลาวมีอันน้ำโซลาร์เซลล์แล้วดิ ทุกปีไม่มีไง มีแต่สามาสูบเอา มันก็บ่ไหว ทีนี้น้ำโซล่าของพ่อน่ะ ลาวสิปล่อยลงตลอด พามาดูนานะจ๊ะ หมดเลย อันนี้ต้นสักนึง ต้นสักมันก็ใหญ่แล้ว แม่ปลูกได้ 3 ปีเนี่ย ต้นสัก คันปลูกพร้อมสาเดี๋ยวนี้มันต้นใหญ่แล้ว
มด มด
มดซื่อๆ มดซื่อๆ ขามันหลุดตัว
อู้ สระนี้แหม
น้ำเต็มสระ น้ำเต็มสระ ปลาตัวใหญ่นะคะ
ไม่เคยได้กินหรอก
ปลานิลตัวใหญ่ เอ้า ก็เคยได้อยู่เลยล่ะ
ตอนไหน
พ่อก็ยังเอามาให้ไป มาหว่าน มาหว่านให้ไปเผาอยู่ ปลาตัวใหญ่นะคะ
เสียงเขาตัดหญ้า
เออ สิได้ให้พ่อมาตัดอยู่ดิ มันหกเนี่ย นี่ไง หม่องสิตากข้าวอยู่นี่เนี่ย บอกเพิ่นเอารถมาเกตอยู่เนี่ย เนี่ย
อ๋อ โซนนี้เลยใช่ไหม
เออ จะตากข้าวตรงนี้แหละ
เออ ดีดีดี
ที่แรกแม่ว่าสิ บ่รู้ว่าจะมีเงินไหม จะเอาคอนกรีตมาลงอะ โอ๊ย เอียงก่อ จะเอาเอียงก่อปูนแหม เอามาพอได้ตากข้าว
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้มันชื้นนะ เออ ถ้าอย่างนี้มันชื้นนะเก่ง มันจะเกิดหน่อ
เอารถซีแพคมาเทอะนะ
แม่ว่าสิเอามาเทนี่แหละ เป็นหม่องตากข้าวโดยเฉพาะเลย
มันก็กว้างอยู่นะแม่ แต่ว่าก็ต้อง ถ้าฝนตกก็ต้องรีบมาดูใช่ไหม
หม่องใดก็ต้องรีบมาดูเบิด
แต่ว่าพ่อก็ต้องนอนอยู่นี่
นอนเฝ้าข้าวทุกปีค่ะ ตั้งแต่ลาวไปนอนอยู่ป่าช้า ลาวก็ไปนอนเฝ้าข้าว เอาไปตากป่าช้านะคะ ทุกปี แล้วก็เอาเต็นท์ไปนอนผู้เดียวจ้า ลาวบ่ย้าน
ทำไมต้องเฝ้าอ่ะ
คนก็มาลักเอาตัวน้องเก่ง
มันยังมีคนลักกันอยู่เลย
เยอะแยะค่ะ เรื่องไหนมันสิบ่ลักคนน่ะ
สมัยเนี้ยนะ
สมัยนี้แหละมันลักดี แต่กี้มันบ่รักกันดอก สมัยนี้แหละมันรักดี มันรักดี มีอีหยังบ่ได้นะคะ เฮาต้องเมี้ยนพร้อม เพราะว่าถ้าเฮาตากข้าวนี่ ผลสิได้คือเฮาตากข้าวแม่นบ่ มันก็ฟ้ามาขนเอาตั๊ว
อ๋อ
มันเป็นเม็ดละแม่
เออ มันคือได้ผลอันนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ถึงเถียงละ
มื้อวานนี่ก็ได้กิน อันบักอันแก้วมังกร อันนี้มันหมู่เป็นดอกอยู่ก็มี
นี่นะครับ เรียบร้อย